สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋ากลับมาพบมาพ้อกันกับอีกแล้วกับเลยาชาแนลชะนีมีช่องนะคะสาระแนยืนหนึ่งพี่น้องคนฮักเป็นร้อยคนปล่อยเป็นแสนโอ้ยมันก็เป็นตาเขาด่าเนาะพี่น้องเนาะมันก็เป็นตาเขาด่าหยังว่าติอันพระเอกนั่นหรือว่าปะปีนั่นพี่น้องเบิ่งอันวันเกิดลูกชายเขาเนาะแม่เขาก็โพสต์ Happy Birthday อิหยังก็ว่าไปเพิ่นก็ไปแชร์มาเพิ่นก็โพสต์อวยพรวันเกิดเออขอให้เติบโตขึ้นมาเป็นผู้ชายที่แข็งแกร่งว่าซั่นแข็งแกร่งหรือแข็งแรงก็สิเว้าเฮ็ดหยังจั่งซี้เป็นลูกผู้ชายที่แข็งแกร่งแข็งแรงโพสต์อย่างนี้หมายความว่ายังไงโอ้ยมันก็บ่อยู่ซื่อๆมันเป็นตาคนด่าอีหลีบักอันนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยอันข้อยเห็นสภาพสารรูปแล้วแต่แต่ประกาศว่าสิแต่งงานกันนี่โอ้ยโชว์สวีทหวานแหววหอมกันถามว่าอิจฉาบ่ที่มาเว้านี่บ่บ่ได้อิจฉาจ้ะขี้เดียดแต่กี้ตอนที่บ่ทันได้ประกาศอันสิมาอันนี้นั่นเหม็นปากแน่เหม็นนั่นเหม็นนี่แน่ท่าแลแลท่าทางรังเกียจเขาว่าซั่นบัดพอเปิดตัวว่าสิเอาเขาอันได้ที่ดินได้อิหยังก็ได้อันตู้คอนเทนเนอร์มาสิไว้ให้พ่อแม่อยู่แล้วโอ้ยฮักหลายหอมหลายโอ้ยอุบาทว์ให้ข้อยเว้าซะเออเพิ่นเขาเอ่อเพิ่นอันแชร์มาแล้วเพิ่นอวยพรขอให้เป็นลูกผู้ชายที่แข็งแกร่งแข็งแรงอิหยังเพิ่นก็ว่าไปบัดนี้แม่เพิ่นเด้บัดนี้อันขอบคุณค่ะปีโอ้ยทุเรศบอกคำเดียวทุเรศเอะอันอิหยังก็บัดนี้ก็มีคลิปหลุดเนาะเขาก็ไปเห็นแล้วล่ะอืมคลิปว่าโอนเงินให้ผู้สาวอืมใดๆเนาะก็วาสนานางล่ะเออนานๆเจอแมงดาทีก็อย่างว่าเนาะโอนให้ผู้สาวทีไรก็ห้าร้อย สามร้อยว่าติโอ้ยสามันกระจอกปานนั้นบ่อันแม้เฮาสิฮู้อยู่แก่ใจล่ะว่าแหวนสองกะรัตสามกะรัตหรือว่าสร้อยเพชรซื้อให้ทางนี้โอ้ยอัดยายซื้อขนมยายอุบาทว์เขามาเว้านี่เขาบ่ได้ว่าก่อแสงเขาเขาเกาะกระแสหรืออิหยังดอกบ่ต้องมาอันเว้าหลายเขาทุเรศอืมเขาทุเรศเขาอุบาทว์เขาคันแข้วเขาก็เลยมาเว้าเอาซื่อๆซะอันถามว่าเว้าเรื่องดราม่าว่าเขาเกาะกระแสเกาะแสงนี่พี่น้องเว้าเรื่องดราม่ามันบ่ได้เหรียญขึ้นพอสองบาทดอกให้ข้อยเว้าซะเออถามข้อยผู้เฮ็ดช่องนี่มาเว้าเพราะหยังคันแข้วเออหมั่นไส้ขีนตาเว้าเรื่องดราม่ายิ่งเขาแคปข้อความมาใส่มีชื่อมีหยังกันบ่พี่น้องมันติดเหลืองเออบอกเลยมันติดเหลืองเออสิมาเว้าว่าที่เขาเอาไปเว้าไปด่าน่ะเพราะว่าเขาเกาะกระแสนู่นนั่นนี่โอ้ยบ่พอรวยเขาเว้าเพราะเขาขิวเขาคันแข้วลางเทื่อเขาก็บ่เป็นตาด่าบ่เป็นตาอันนี้ก็เฮ็ดให้เขาเว้าเฮ็ดให้เขาอันนี้อุ๊ย ทุเรศสาเถาะ อืม เว้าคำนี้ซ้ำเทื่อสองเทื่อสามเทื่อ ก็มีซุมอัน เอฟ ซี เพิ่นก็ไปเม้น เออ ขอให้เป็นลูกผู้ชายที่นู่นนั่นนี่ ก็ย้ำคำนี้อยู่นี่ ย้ำหาสแต็กหยัง คำว่าลูกผู้ชายแข็งแกร่งแข็งแรงมันแปลว่าหยัง มันคือ ลูกผู้ชายตัวจริงคือมีความเป็นลูกผู้ชาย มีความคิด ปกป้องสมัยนี้บ่แม่นว่ากำลังเด้อพี่น้อง ปกป้องหรือดูแลคนอื่นได้ในสมัยนี้คือความคิดความอ่านนะคะ การกระทำความประพฤติ คำว่าลูกชายผู้ชายแข็งแกร่งแข็งแรงมันบ่แม่นการแสดงออกว่ากล้ามใหญ่กล้ามโต เว้ย เพิ่นน่ะลูกผู้ชายคักแล้ว อืม แต่หาสแต็กใส่ปากเจ้าของยังบ่มีปัญญาอยู่ เกาะผู้หญิง เว้ย ผู้หญิงนั่นก็ปรึกษาให้เขาเกาะสิว่า ฉันมักของฉัน ฉันมีเงินของฉัน ฉันมีปัญญาจ่าย โอ้ย เบิ่งสภาพโลด มันสิได้โดนปานใด แต่ก่อนข้อยบ่อยากเว้าแรงขนาดนี้หรอก ข้อยก็เว้าเชิงวิเคราะห์แยกแยะอยู่ แต่ว่าข้อยเห็นแล้วข้อยก็ โอ๊ย ซัง เว้าให้เว้าสั้นๆโลด ซัง อืม ซังคือตามเบิ่ง มันเด้งขึ้นเนาะค่ะเนาะ ก็ยังว่าเคยเป็น เอฟ ซี มาก่อน มันเด้งขึ้นเนาะ เออ ก็ให้เว้าแหน่แหม เออ ผู้ใดบ่มักก็ข้ามผ่านเด้อจ้ะ อืม ผู้ใดบ่มักก็ข้ามผ่าน ข้อยก็ข้ามอยู่ แต่ข้ามบ่ได้ โอเค ข้อยก็เลยเว้า เออ แต่ว่าผู้ใดบ่มักคลิปข้อย ก็บ่ต้องมาเม้นด่าค่ะ เพราะว่ามาเม้นด่าข้อย ข้อยก็ด่าคืนคือกันค่ะ บ่ได้สนใจจ้า ลงเด้อจ้า บ่นอนดอกข้อยมื้อนี้ สองมื้อแล้วบ่ได้เสพข่าว พอมามื้อนี้จัดคักๆ หลายดอก โอ๊ย มีฮอตแคปคลิปเสียงอิหยังเกาะ บัดทีอันนี้คือได้แชร์เอา บัดทีผู้สาวคือว่าแฮปปี้เบิร์ธเดย์นะจ๊ะ พร้อมกับโอนเงินให้ห้าร้อยว่าติสงกรานต์ โอ้ย กระจอก เว้าคำเดียวว่ากระจอก ถ้าเป็นมาเว้าว่า คนอันมีเงินร้อยล้านพันล้านก็บ่ได้อิจฉา มันบ่ได้มีความสุข เสียใจจ้ะ บ่มีเงินน่ะมึงทุกข์ร้อยเปอร์เซ็นต์หำ ถ้ามึงว่าอันมีเงินบ่มีความสุข มึงสิแล่นมาเกาะเขาหาสแต็กติ เออ ให้เว้าหลอนๆแหน่ ไปแล้ว นอนแยกพี่น้อง สวัสดี ราตรีสวัสดิ์จ้า